ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับดาวยิงระยอง FC อย่างตนานยาเซียนออกมาเปิดเผยผ่านไอจีโต้กลับหลังโดนแข้งโคราชเหยียดเชื้อชาติมาดามแป้งนวลพรำรับซามออกมาเปิดใจสาเหตุทีมชาติไทยประกาศแต่งตั้งเจ้าเตอร์วีระเทพสวมปลอกแขนกัปตันทีมเป็นครั้งแรกการท่าเรือ FC แถลงผ่านเพจขอโทษทีมโคราชกรณีแชร์ข่าวเหยียดเชื้อชาติกรกฎพิพัฒน์นัดดาออกมาเปิดใจรับเป็นความฝันสูงที่สุดหลังติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกออกมาอัปเดตข่าวสารกับประจำวันที่ 3 เดือนกันยายนครับไปพร้อมกับเบสลี่แฟมิลี่กันเลยครับประเด็นข่าวสารเลขของวันนี้ครับเราขอไปอัปเดตกันที่ประเด็นข่าวดราม่าใน 2-3 วันที่ผ่านมากันหน่อยครับอย่างประเด็นของทางด้านยาเซียนอิสซามิปิโตครับศูนย์หน้าชาวปาเลสไตน์เลยครับจากสโมสรระยอง FC ครับทีมในศึกไทยลีก1เลยครับออกมาเปิดเผยถึงประเด็นเลยครับที่โดนทางฝั่งของทางด้านเดนิสบริโลแข้งชาวบราซิลครับจากสโมสรโคราชเลยครับนครราชสีมามาได้สี่ครับพูดจาครับเหยียดเชื้อชาติในเกมลีกครับที่เจอกันนัดล่าสุดครับเมื่อวันที่31 สิงหาคมที่ผ่านมานั้นเลยครับโดยหลังจากที่2สโมสรนั้นครับทั้งระยองและโคราชครับก็ได้ออกมาแสดงจุดยืนเลยครับที่ได้แถลงการในมุมมองของตัวเองกันไปแล้วครับตลอด 1-2 วันที่ผ่านมาล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านเจ้าตัวเองครับอย่างทางด้านยาเซียนก็ได้ออกมาพูดชี้แจงในมุมมองของตัวเองเลยครับที่เป็นฝ่ายโดนกระทำและได้ยินมากับหูเลยครับผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียส่วนตัวเลยครับโดยซึ่งทางนี้ครับก็มีใจความเลยครับว่าภาพหนึ่งภาพสามารถแสดงให้เห็นได้หลากหลายความหมายครับโดยคำว่าทางฝั่งของทางด้าน terrorista นั้นครับแปลเป็นภาษาอังกฤษครับเป็นผู้ก่อการร้ายเลยครับตามที่เห็นในภาพหลายครั้งครับเขาเรียกผมว่าผู้ก่อการร้ายครับผู้ก่อการร้ายชาวปาเลสไตน์โดยความตระหนักอย่างครบถ้วนในสิ่งที่เขาพูดออกมาเราทุกคนครับล้วนเท่าเทียมกันครับโดยไม่แบ่งแยกเชื้อชาติศาสนาหรือเพศผมบอกว่าทางฟีฟ่ากับสหพันธ์ฟุตบอลนานาชาติและไทยลีกจะดำเนินการอย่างเข้มงวดและก็ลงโทษและส่วนของผมครับผมกำลังดำเนินการทางกฎหมายครับที่เกี่ยวข้องต้องขอบคุณครอบครัวครับและแฟนคลับระยอง FC ที่ยอดเยี่ยมทุกคนรวมถึงทุกคนครับที่แสดงความรักและความเคารพผ่านทางโซเชียลเลยครับซึ่งโดยทางนี้ครับทางฝั่งของทางด้านสโมสรต้นสังกัดนั้นครับของทางด้านยาเซียนอิสลามีอย่างระยองครับก็ได้ออกมาโพสต์ตอบกลับในใจความนั้นเลยครับว่าในนามของสโมสรระยอง FC ครับเราทุกคนเสียใจมากที่คุณครับต้องเจอกับสิ่งเหล่านี้ครับเราขอ support ครับคุณในเรื่องนี้ครับและเราได้ดำเนินการอย่างเหมาะสมกับเรื่องเกิดขึ้นอย่างเต็มที่เลยครับประเด็นข่าวสารที่2ครับเราไปต่อที่ประเด็นของทางด้านทีมชาติไทยกันครับช้างศึกครับในช่วงฟีฟ่าเดย์นี้เลยครับหลังจากพักเบรกให้กับทีมชาติไปครับล่าสุดครับมีรายงานเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านมาดามแป้งนวลพรำน้ำสามนานครับนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับได้ออกมาเปิดเผยสาเหตุเลยครับที่ช้างศึกได้ประกาศแต่งตั้งวีระเทพป้อมพันธ์ครับห้องเครื่องจากสโมสรแบงคอก รับหน้าที่สวมปลอกแขนกัปตันทีมเลยครับชุดเตรียมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์2นัดที่ประเทศเวียดนามเลยครับระหว่างวันที่ 5 จนถึงวันที่ 10 กันยายนนี้เลยครับโดยซึ่งล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านมาดามแป้งนั้นครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าแคมป์ครั้งนี้ครับเราขาดผู้เล่นระดับซีเนียร์หลายคนเพราะว่าแผนงานของโค้ชอิชินั้นครับต้องการให้โอกาสผู้เล่นหน้าใหม่เยอะที่สุดครับเท่าที่จะเป็นไปได้เหตุผลครับก็เพื่อเตรียมความพร้อมกับสำหรับชิงแชมป์อาเซียน 2024 ล่วงหน้าจึงได้มีการปรึกษาในเรื่องตำแหน่งกัปตันทีมก่อนที่จะเห็นเลยครับถึงความเหมาะสมต้องการครับโดยมอบหมายให้วีระเทพป้อมพันธ์ครับทำหน้าที่เป็นครั้งแรกเพราะเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวหลักครับที่อยู่กับทีมมาตลอดและมีประสบการณ์ส่วนรองกัปตันทีมนั้นครับจะเป็นเอเรสดอรอเลยครับอีกหนึ่งพี่ใหญ่ที่จะช่วยสื่อสารได้ทั้งกลุ่มไทยและกลุ่มลูกครึ่งฝากแฟนบอลครับเป็นกำลังใจทั้งคู่ครับรวมถึงทีมชุดนี้ด้วยครับเชื่อเลยครับว่าทุกคนนั้นครับจะทำหน้าที่ของตัวเองออกมาให้ดีที่สุดและอย่างน้อยครับเราจะได้ผู้เล่นแห่งอนาคตครับที่จะขึ้นมาเป็นแกนหลักให้กับทีมชาติไทยต่อไปให้ได้เลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับสำหรับเจ้าเตอร์วีระเทพนั้นครับในวัย 27 ปีครับเป็นผู้เล่นของทางด้านอิชิที่เลือกลงเล่นสนามมากที่สุดครับนับตั้งแต่เข้ามาคุมทีมชาติไทยเป็นจำนวน 9 เกมด้วยกันเลยครับและโดยทั้งนี้ครับเราย้ำกันอีกครั้งเลยครับสำหรับโปรแกรมของทางด้านทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับเผื่อใครที่จะเข้าไปติดตามเชียร์กันครับสำหรับโปรแกรมของทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับในศึกของทางด้าน LP Bank Cup 2024 ครับในวันที่ 7 กันยายนนี้ครับทีมชาติรัสเซียครับจะพบกับทีมชาติรัสเซียก่อนครับในเวลา 2 ทุ่มเลยครับณสนามบีดิสเตเดียมกรุงฮานอยครับประเทศเวียดนามครับและวันที่ 10 กันยายนครับก็จะพบกับทีมชาติเจ้าภาพเลยครับอย่างเวียดนามครับในเวลา 20 นาฬิกา 2 ทุ่มเช่นกันเลยครับที่สนามเดิมเลยครับมีดิสเตเดียมกรุงฮานอยประเทศเวียดนามครับทุกนัดของทีมชาติไทยนั้นครับก็จะถ่ายทอดสดทาง Facebook และ YouTube ช้างศึก Official และไทยรัฐทีวี HD ช่อง 32 เท่านั้นแหละครับประเด็นข่าวสารที่ 3 ครับเราต่อที่ประเด็นของทางด้านดราม่าจากช่วงแรกกันเลยครับอย่างทางด้านการท่าเรือ FC นั้นครับออกมาแถลงขอโทษนครราชสีมาเอฟซีเลยครับหลังได้แชร์โพสต์กรณีการเหยียดเชื้อชาตินักเตะของระยอง FC ครับโดยที่ยังอยู่ในกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงนั่นเองเลยครับโดยซึ่งสำหรับสโมสรการท่าเรือ FC นั้นครับก็ได้ใครขออภัยต่อทางฝั่งทางด้านนครราชสีมาเอฟซีเลยครับจากกรณีการแชร์ข้อความโพสต์ของทางด้านสโมสรระยอง FC ที่ได้กล่าวถึงการกระทำที่เกิดขึ้นในเกมการแข่งขันระหว่างระยอง FC กับนครราชสีมา FC ที่ในประเด็นการเหยียดเชื้อชาติเลยครับถือเป็นเรื่องละเอียดอ่อนครับที่วงการกีฬาทั่วโลกครับตั้งข้อรังเกียจและให้ความสำคัญถึงขั้นมีบทลงโทษเลยครับและซึ่งโดยทางนี้ครับทางฝั่งของทางด้านแอดมินนั้นครับก็ได้ด่วนคอมเมนต์เพิ่มเติมชี้นำความผิดครับเสมือนหนึ่งว่านครราชสีมา FC นั้นครับได้กระทำตามความผิดที่ถูกกล่าวหาแล้วครับทั้งที่เรื่องดังกล่าวครับอยู่ในกระบวนการพิจารณาอย่างไม่มีผลครับการตัดสินผิดถูกและมีบทลงโทษจากคณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาทของสมาคมแต่อย่างใดเลยครับซึ่งโดยตรงนี้ครับผู้บริหารสโมสรการท่าเรือ FC นั้นครับก็ได้เรียกแอดมินรายดังกล่าวครับเข้ามาตักเตือนและคาโทษเป็นที่เรียบร้อยครับโดยสโมสรนั้นครับยืนยันเลยครับว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกต่อไป โดยซึ่งทางนี้ครับในการนี้ครับสโมสรการท่าเรือ FC ครับจึงขออภัยอย่างจริงใจไปยังผู้บริหารครับและพี่น้องแฟนบอลสวรรค์แคทถือเป็นพันธมิตรที่ดีครับของสโมสรการท่าเรือ FC เสมอมาสโมสรของเราครับเคารพและให้เกียรติแฟนบอลสวรรค์แคทครับรวมไปถึงทุกสโมสรเลยครับว่าคือพี่น้องในวงการเดียวกันเสมอนั่นเองเนี่ยครับประเด็นข่าวสารปิดท้ายของวันนี้ครับขอไปปิดท้ายที่น้องใหม่ของตะดานช้างศึกกันหน่อยครับอย่างตะดานกรกฎพิพัฒน์นัดดาครับผู้รักษาประตูจากระยอง FC เลยครับที่ย้ายมาจากเมืองทอง FC ด้วยสัญญายืมตัวครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านกรกฎนั้นครับผู้รักษาประตูในวัย 25 ปีครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับหลังมีโอกาสติดทีมชาติไทยเป็นครั้งแรกในฟุตบอลอุ่นเครื่องที่ประเทศเวียดนามนั่นเองครับโดยทางฝั่งของทางด้านกรกฎนั้นครับยังไม่เคยติดทีมชาติชุดไหนมาเลยครับตั้งแต่ชุดเยาวชนครับรายการเข้ามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่นี้ครับถือเป็นครั้งแรกเลยครับโดยซึ่งทางฝั่งของทางด้านกรกฎนั้นครับก็ได้ออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวเลยครับว่าดีใจมากครับและตื่นเต้นมากๆมันเป็นความฝันสูงที่สุดครับที่ได้ติดทีมชาติไทยยอมรับเลยครับว่าตื่นเต้นครับจนทำอะไรไม่ถูกเพราะผมนั้นครับไม่เคยติดชุดไหนมาก่อนมันคือความฝันจริงๆครับที่ได้เข้ามาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้แหละครับโดยซึ่งตอนแรกนั้นครับสโมสรครับแจ้งมาว่าอยู่ในข่ายเลยครับซึ่งก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีว่าจะมีชื่อหรือไม่สุดท้ายก็มีชื่อจริงๆครับส่วนสำหรับเป้าหมายส่วนตัวครับก็ตั้งใจเลยครับว่าจะทำให้เต็มที่ที่สุดใส่เต็มรถทุกครั้งที่ได้รับโอกาสผมอยากต้องขอขอบคุณต้นสังกัดเมืองทองและระยอง FC ครับที่ให้โอกาสผมได้ลงเล่นพิสูจน์ฝีมือรวมไปถึงโค้ชทุกท่านครับที่คอยสอนคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวผมและเพื่อนร่วมทีมหากไม่ได้ทุกคนครับคงไม่ได้มาถึงจุดนี้ครับผมจะตั้งใจและพยายามรักษาฟอร์มให้ได้อย่างต่อเนื่องและพยายามพัฒนากันต่อไปยังมีอะไรอีกเยอะที่จะต้องเรียนรู้เลยครับแต่แน่นอนเลยครับว่าผมนั้นครับคือน้องใหม่ครับก็ต้องพยายามเลยครับเอาวิชาจากรุ่นพี่และหลายอย่างครับจากการได้สัมผัสมาเกมระดับนานาชาติยังไงก็ต้องฝากแฟนบอลเชียร์ในตัวผมครับและทีมชาติไทยครับในเกมทั้ง2นัดอีกด้วยเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ